เรื่องนี้ไปดูร้านขายของกับลูกค้ามหาปะไล
ที่ร้านให้ลูกเฝ้า
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเด่นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง ร้านน้ำร้านนี้ไม่มีลูกค้าเจ้ามอไซค์มาลูกค้ามาแล้วดวงดีน่าดูโอ้โหมีแววได้ตังค์อีกแล้วรับกี่แก้วดีคะ เฮ้ยปืน ไอ้ตะไลไว้ปวกไอ้หน้าแมวน้ำฟันหลอมาซื้อน้ำเอาปืนมาทำแปะอะไรฮะ พี่เปลี่ยนใจแล้วพี่ไม่เอาน้ำพี่จะเอาเงินโอ้โห ชั่วจริงๆร้านน้ำผู้หญิงขายอยู่คนเดียวน่ะดูมันทำร้านข้างทางขายน้ำก็ได้ตังค์นิดเดียวยังเอาปืนมาปล้นไม่รู้จะด่ายังไงอะ ดูดูดู อือหือมันเอาเงินก็ไปหมดเลยนะดูสิเนี่ยเขาขายน้ำได้กี่ตังค์เองเนี่ยดูมัน สงสารน้องผู้หญิงต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้เสียทั้งเงินแถมยังโดนลวนลามด้วยเนี่ย แกมาปล้นเขายังไม่พอนะดูสิเอาเงินเขาไปหมดเลยกว่าเขาจะขายได้นะน้ำแต่ละแก้วแต่ละแก้วแล้วยังมาทำอย่างนี้กับเขาอีกมันชั่วจริงๆเลยแกเนี่ย
เกิดทำไม เกิดมาชั่ว ตั้งแต่หัว ชั่วยันหาง เกิดทำไม เป็นรอยด่าง เป็นเศษกลางขวางสังคม
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ปกติจะขายเองค่ะ แต่วันนั้นออกไปธุระกับแฟนก็เลยใช้ลูกเฝ้า มีคนมาก็ไม่เคยเห็นหน้าค่ะ ไปแจ้งความ
คนแบบนี้ไม่ได้เป็นพวกชั่วเร็วนะ แต่เป็นพวกชั่วช้า
ขอขอบคุณคุณวิไลจังหวัดนครศรีธรรมราชเรื่องร้านขายน้ำโดนปล้น